รถ SUV 5 ที่นั่งคันนี้เข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้อีกด้วยนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียว ภายในนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ได้เป็นขับสี่มาให้ปิดเปิดแบบออโต้มาให้อีกด้วย ใครมองหารถ SUV 5 ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดสนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่โกดัง 3 รถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าวันนี้มาอัปเดตรีวิวให้กับพี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ใครมองหารถ SUV 5 ที่นั่งไมล์หลักหมื่นได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Honda CR-V 2.4 ES นะคะ ขับ 4 ปี 2021 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ 899,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ไปเร็วแน่นอนนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ยกหูโทรหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda ทะเบียนนี้เลยนะคะ 823 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างแล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเขาได้เป็นยาง Dunlop มาให้นะคะล้อแม็ก two-tone มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ได้ยางปีใหม่ปี 2024 นะคะแม็กตัวนี้นะคะแม็กขอบ 18 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลย แล้วก็เขามีสเกิร์ตด้านข้างตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มีตัวเซตเบาะมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ต นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ปุ่ม push start นะคะ ปุ่มเปิด ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็ปุ่มระบบกันลื่นมีมาให้ครบ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ นี่เลย แค่ลูกค้ากดตรงนี้นะคะ เลื่อนแบบอัตโนมัติได้เลย นะคะ สะดวกสบายกับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะ จะติดตรงคานด้านข้างตรงนี้มาให้ลูกค้าสังเกตตรงคานมัน ไม่มีรอยยุบนะคะ คุณลูกค้าคานตรงเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 94,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะคะ คุณลูกค้าแอร์ออโต้แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode นะคะ มีตัว ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้กับคุณลูกค้าด้วย หุ้มหนังสีดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังคันนี้คือกว้างขวางมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็แอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋า จิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะคันนี้มีเขาเรียกว่ามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยคือครบเลย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ สามารถพับเบาะลงนอนแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าเรียบๆแบบนี้เลย นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทามีลำโพงด้านข้างมาให้นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะ ตัวล็อกเด็กนะคะ ตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถ SUV 5ที่นั่งเลขไมล์หลักหมื่น คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ที่พิงบอกเบื้องต้นว่ามีกล้องนะคะ มีกล้องให้กับคุณลูกค้าระบบความปลอดภัยของเขาคือครบเลย นะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะ 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางด้านหลัง ยางด้านหลังนะคะ ได้เป็นยาง Dunlop เช่นเดียวกันนะคะ ยางปี 2024 นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ได้แม็ก two-tone มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ได้เป็นขับ 4 นะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกตรงที่ 3 ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางแน่นอนนะคะ เป็นรถ SUV ที่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถ ขัดสีฉวีวรรณให้น้อง แล้วก็ในส่วนของภายในให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย มีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็คู่มือต่างๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของแม่แรงต่างๆ ให้ แล้วก็ยางอะไหล่ต่างๆ ให้กับพร้อมเลย ตัวโช้คหรือชุดไฟท้ายของแท้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆ แล้วก็ชุดไฟท้ายของแท้นะคะริ้วรอยต่างๆ ไม่มี นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาด่วนเลยนะคะ 899,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ นานๆทีรุ่นนี้จะเข้ามาแล้วอยากให้มาดูรถตัวจริงกันได้แน่นอนนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางด้านหลังได้ยางปี 2024 นะคะ ได้แม็ก two-tone มาให้แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมนะคะ คุณลูกค้าภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระดูกเขาเรียกยางกระดูกงูนะคะ คุณลูกค้าไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ หรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ให้คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆว่ารถเราไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ ทั้งรอยเม็ดอาร์ตหรือโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าใครที่มองหารถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ เที่ยวช่วงเทศกาลนี้นะคะ แนะนำไปคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ แผ่นเพจของเขาจะติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้เช็คเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda CR-V 2.4 ES นะคะ ขับ 4 นะคะ ปี 2021 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 899,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 94,000 เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย สังเกตง่ายๆตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้แน่นอนคานเดิมตรงแท้จากโรงงาน จุดแต้มสีต่างๆ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รอยเม็ดอาร์ตแผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องแล้วก็มีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าอีก 274 จุดแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ เอาไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ออปชั่นของเขาจะเต็มให้แน่นอนนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้อีกด้วยนะคะ Honda CR-V 2.4 ES นะคะ ปี 2021 ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 899,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดกันเลย ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79 นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ